ตรงนี้ถนนหน้าวัดเสาธงนะคะ ถนนหน้าวัดเสาธงพอดีเจอไอติมเจ้าประจำ ติมเจ้าประจำ ไม่ได้เข้าซอยเหรอจ๊ะ ไอติมเข้าซอยป่ะ เข้าซอยป่ะ เข้าซอยไหม ไปหน้าร้านเย็บผ้าป่ะ
ไปมาแล้ว
อ้าว
ไปมาแล้ววนมานี่แล้ว
ไปมาแล้ว เดี๋ยวก็กินไอติมตรงนี้ก็แล้วกัน พี่พิมพ์ก็มาหน้าวัดเสาธงนะ ตรงนี้บ้านวิชาเยนนะคะ ดี เดี๋ยวไอติมเขาเคย น้องเขาเคยไปแวะที่ร้านนะคะ
อืม
กินประจำ วันนี้ขี่รถลงเอาผ้ามาส่งลูกค้า
อืม
ก็เลยไม่เจอกัน จะมาดู ต้มยำปลาทู เป็นลูกสาวเพื่อนเขาบอกจำได้ เดี๋ยว เดี๋ยวย้อนไป แล้วขี่ไปตรงนู้นไหม ตรงต้มยำปลาทูไหม
ต้มยำปลาทู
เนี่ยข้างหน้า
อ๋ออ๋อได้
ไปไหม ฮะ ก็เดินมาสั่งไอติม นี่ค่ะ ต้มยำปลาทู เห็นว่าเออ มันน่ากินนะ อันนี้วัดเสาธงค่ะ วัดเสาธง วัดเสาธงนะคะ มาแล้ว ไอติมมาแล้ว มาแล้ว นี่ค่ะ จะมาซื้อต้มยำปลาทูตรงนี้ <chuckles> แม่ค้า แม่ค้า
ต้มยำปลาทู
จะจอดไหนอะ จอดเลย จอดเลย ได้ อ่ะ โอเค
อ่านี้เงียบเหงา
ลูกใคร หนูลูกใคร
ป้าแต๋วไม่แต๋วอะค่ะ
แม่แต๋ว
จำใช่ไหม
ใช่ นี่แม่แต๋ว คนไหนแม่แต๋ว แต๋วไหนแม่หนู
แม่หนู
ชื่อเดียวกัน
ประนอมแต๋วค่ายนารายณ์ จำได้ไหม
จำได้แล้ว
ใช่ไหมล่ะ จำได้ป้าเลยเคยไปนอนบ้านหนูอยู่
นี่ต้มยำปลาทู
จ้า
เห็นไหม นานๆเจอป้าสายตาสั้น เดี๋ยวป้าเอาถุงนึง
ได้ค่ะ
<chuckles> พ่อค้า
ต้องให้แบบระลึกกันนาน
อวบขึ้น อวบขึ้นทั้งคู่เลย
จำไม่ได้
ฮะ
ไม่ใช่แค่อวบ
อ่ะ
ผอมไปทีนึงแล้วไปผ่าตัด
ก็ อ๋อ
ผ่าตัดเสร็จแล้วกินอะไรได้ก็
แล้วมาขายนานยังตรงเนี้ย
ตรงนี้เพิ่งมาจ้ะมาได้ครับ
กี่วัน
ไม่ถึงเดือนแล้วสองอาทิตย์อาทิตย์กว่า ขอบคุณค่ะ ร้อนร้อนนะจ๊ะ
รอวางก่อน เอามาสิ อย่างเดิม
เอาแบบไหนอย่างอย่างเดิมเป็นโคนเหรอกินเลยเหรอ
เป็นโคน กินเลย กินตรงนี้เลย กินตรงนี้เลย กินไอติมกินไอติม
นั่งก่อนก็ได้จ้ะ นอนนะนั่งสบาย
ไม่ต้องนั่ง นี่ค่ะ หน้าวัดเสาธง
อ่าถึงทอนก่อนก็ ระวังฝนป้า อ๋อรีวิวอยู่
ไม่เป็นไรป้าทำ YouTube นี่ไง มันเออขายดีขายดีวันนี้ขายดีแล้วเพราะว่าแม่ค้าเขาไม่ออกมากันใช่ไหมล่ะ
มีแต่กะทิสตรอเบอรี่ชาไทยนะวันนี้
เออ เอาอะไรกันแม่ค้าไม่ออกมาขายก็คงจะตกอีกอ่ะตอนนี้เราออกมาแล้ว
มา มาอีกแล้วเดี๋ยว
เขาก็จะมาซื้อเราละ <laughs> ใช่ไหม
มาเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยหน้าวัดเสาธงค่ะตรงนี้ทางเดินขึ้นนะคะ ประตูวัดค่ะ ตรงนู้นตรงนู้นนั่นคือทางรถขึ้นนะคะ ตรงรถจอดนะคะแต่ตรงนี้จะเป็นคนเดินขึ้นนะคะ ประตูวัดเสาธงทองค่ะ
วันนี้คนหมด
พี่พิมพ์ลงเท่านี้ก่อนนะคะ